เปิดเผยได้
ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เพราะว่ามันต้องมีหลักฐาน
เนาะ
มันต้องมีหลักฐานว่าไอ้ที่ว่าเสียเนี่ยมันเสียยังไง แล้วมายื่นให้เขาแล้วก็เขาก็ยังไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องของอำนาจในการที่ตัดสิน
อำนาจ
นับใหม่ได้ไหมฮะหรือว่าไม่ได้ละ
ก็มันเลยขั้นตอนการทักท้วงในขณะที่นับคะแนนแล้วนะ
เจ็ดพัน ใบมาให้เราดูว่าไอ้บัตรเสียที่ว่าเสียเนี่ยเสียแบบไหนยังไงเพื่อให้ประชาชนเนี่ยหายข้อข้องใจว่าบัตรเสียเนี่ยมันเสียแบบไหนกันแน่แล้วมันเป็นที่คนนับคะแนนหน้าหน่วยหรือว่าเป็นที่คนกากันแน่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่ที่มาวันนี้หมายถึงว่าอยากให้นับใหม่เฉพาะที่บัตรเสียหรือว่าไงฮะ หรือว่าทั้งหมดเลยครับ
อ๋อขอเฉพาะที่ที่ที่รู้สึกว่ามีมีบัตรเสียมากมากแค่นั้นเองครับครับ
อ๋อเฉพาะที่บัตรเสียเนาะ
แล้วก็ใช่ครับ
อยากเห็นบัตรเสียพี่ว่า
อ่า
ว่ามันเสียอะไรยังไงครับ
ครับ
แต่ขั้นตอนทางผอ.กกตได้อธิบายแล้วใช่ไหมเข้าใจแล้วเนาะ
อธิบายแล้วครับ แทบไม่มีคนเลย แทบไม่มีคนผมก็รู้สึกแปลกใจผมมาวิ่งวิ่งเออผมอยู่หมู่เออเขตแม่เมาะครับอ่าก็วิ่งหลายๆหน่วยเลือกตั้งอ่ะ วิ่งไปถ่ายรูปวิ่งไปวิ่งไปดูเอ่อไปไปดูเขานับคะแนนกันนะครับหลายๆหน่วยเลยครับแล้วก็แทบจะไม่มีคนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องการนับคะแนนซึ่งผมดูแล้วอ่ะมันเป็นช่องทางที่จะทำให้ มีการทุจริตถ้าเกิดว่าหน่วยเลือกตั้งนั้นน่ะ เขาจะทุจริตนะครับมันมันสามารถทำได้
ลักษณะบัตรเสียอ่า
ไอ้เจ็ดพันกว่าเนี่ย อยากอยากอยากจะดูว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม
มันเป็นยังไงใช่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 
แล้วเขาว่าไงบ้างครับตอนนี้ล่าสุด
ตอนนี้ก็คือว่าไม่สามารถที่จะไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้เพราะว่ามันต้องมีหลักฐาน
เปิดเผยได้ เนาะ
มันต้องมีหลักฐานว่าไอ้ที่ว่าเสียเนี่ยมันเสียยังไงแล้วมายื่นให้เขาแล้วก็เขาก็ยังไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องของอำนาจในการที่ตัดสินใจ
อำนาจ
เพราะว่าเขาต้องส่งส่งเรื่องเนี่ยไปถึงกกตใหญ่แล้วให้กกตใหญ่วินิจฉัยอีกว่าจะเปิดหรือไม่เปิดอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ๋ออีกทีหนึ่ง
ครับผมผมคิดว่า ถ้าเกิดว่าเอ่อมัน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 เป็นแบบเนี้ยมันมัน
อืม ไม่ยุติธรรมใช่ไหม
ใช่มันเออมันในความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นในความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในตามกฎหมาย
เออไม่ยุติธรรม อยากให้ตรวจสอบให้เห็นเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ ใช่
ผมได้นำเรียนไปแล้วว่าจาก พนักงานของสำนักงานกกตจังหวัดลำปางเนี่ย รวมทั้ง ชุดเคลื่อนที่เร็วรวมทั้งผู้ตรวจการเนี่ยไปสังเกตการการนับคะแนนเนี่ยส่วนมากนะครับส่วนมากก็ไปไปกากบาท ไม่รู้ว่ากากบาทเบอร์ไหนนะครับแต่ว่าเป็นกากบาททับหมายเลขนะครับไม่ได้กากบาทตรงช่องให้ทำเครื่องหมายนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือไปกากบาทในหมายเลขที่ไม่มีผู้สมัครนะครับก็เลยทำให้บัตรก็เลยทำให้เกิดบัตรเสียขึ้นนะครับในกรณีของบัตรเสียนะครับพี่น้องประชาชน สบายใจได้นะครับว่ากรณีที่กรรมการนับคะแนนเนี่ย วินิจฉัยว่าเป็นบัตรเสียเขาต้องบอกให้ได้ว่าเสียเพราะอะไร นะครับเป็นการสลักที่หลังบัตรเลือกตั้งนะครับที่เป็นบัตรเสียนะครับเขาจะบอกว่าเสียเพราะอะไรนะครับเขาจะเป็นผู้วินิจฉัยตรงนั้นนะครับในกรณีนี้นะครับถ้า ถ้าเราจะมาทำงานร่วมกันในโอกาสหน้าก็คือเราจะมาทำวิเคราะห์วิจัยว่าบัตรเสียเนี่ย บัตรเสียเพราะอะไรแล้วก็ เราก็จะต้อง รณรงค์นะครับให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับทุก ทุกเขตนะครับว่าการทำเครื่องหมายกากบาทในบัตรเนี่ยทำอย่างไรจะไม่ให้เป็นบัตรเสียนะครับอันนี้ก็กราบ เรียนพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ
สงสัยเนี่ยสามารถที่จะ ยื่นให้ นับใหม่ได้ไหมฮะหรือว่าไม่ได้ละ
ก็มันเลยขั้นตอนการทักท้วงในขณะที่นับคะแนนแล้วนะ